มาวางโครงสร้างตามครูโย่กันเลยครับ ขีดเส้นตรงและก็เส้นนอนให้ได้สองช่องส่วนที่เป็นใบหน้านะครับ มาวาดหน้ายักษ์ด้านข้างตามครูโย่เลย เสร็จแล้วก็มาวางเส้นของจมูกนะครับ ขีดตำแหน่งจมูกลากไปเป็นสันจมูกด้านบน เสร็จแล้วมาวางตำแหน่งของปากครับ วางโครงสร้างของลายปากลักษณะของยักษ์นะครับ เสร็จแล้วมาวางตำแหน่งฟันแล้วก็เขี้ยว มุมปากขีดโค้งขึ้นบนนิดหน่อย เสร็จแล้วมาขีดเป็นซี่ฟันนะครับ วางตำแหน่งของปากลักษณะของยักษ์ปากขบนะครับ วางโครงสร้างส่วนหน้าหรือกรามนะครับ เพื่อนๆพอมองลักษณะโครงสร้างรวมได้แล้วนะครับ ต่อไปก็มาเริ่มใส่รายละเอียดส่วนของขอบปากนะครับ วางให้คู่ขนานกับที่เราทำตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วก็มาวาดส่วนของปีกจมูก นะครับมาดูลักษณะของลายมุมปาก บากลายตามเส้นที่เราทำโครงสร้างตอนแรก แล้วก็ตวัดส่วนยอดปลายหางไหลลากมาอยู่ตรงมุมปากด้านล่างนะครับ ลักษณะการวางโครงสร้างและปากของยักษ์ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะเรียนรู้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปหน้าครูโยจะมาวาดอะไรไว้ติดตามกัน